อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียงซับวูฟเฟอร์ของ เอส ดี Sound Dynamic นะครับผมเนี่ยนะ อ่าสิบห้านิ้วนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับผมตัวนี้นะฮะสภาพสวยเลยนะครับผมนี่นะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับสองท่อลมนะฮะใหญ่จริงๆฮะอ่าเนี่ยฮะ Thunder Series ที เอช เอส สี่พัน นะครับผมรุ่นนะฮะอ่าเนี่ยนะฮะ
Turned you out
อ่ะ
and burned you
อันนี้อ่าอันนี้ความถี่นะครับ อันนี้เลเวล
off the ground.
นี่นะ ตัวนี้ Made in Canada นะครับผม เสียงดีมากนะฮะ อันนี้ความถี่นะฮะ ความสั่นสะเทือน เอามากกับน้อยลูกค้าปรับได้นะฮะ
Just don't come
นี่ครับสองท่อลมนะฮะ ดอกนี่ครับ อยู่ด้านล่างนะ ดอก มองเห็นไหมอ่ะเนี่ยฮะตึบๆเลยนะฮะ อ่า มี power นะครับที่ใช้ลองเป็นมัสซาวดีไซน์นะครับ
I will be there when
ลดเสียงนะ เพิ่มเสียงนะ
down. I will
เนี่ยนะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะ ช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับนี่นะ
I will be there when the morning comes.
ใหญ่มากนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังอีกรอบ ปรับสนุกเลย อันนี้เดซิเบลนะครับ
Late at night,
ปรับได้นะฮะ อันนี้เฟสเราก็ตั้งเป็นร้อยแปดสิบเนาะความถี่
lovers'
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้เบส
you back in time,
นะฮะ อ่ะซูมใหม่อีกรอบ
wide awake.
อ่ะ ปรับความถี่ครับ
Curse the moon till the morning
เสียงดีมากนะฮะ อ่า โอเคครับผม สวยมาก เสียงดีมากๆครับผม ขอบคุณครับ
We are two hearts.